การปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนระยะไกล ซึ่งต้องมีการค้างคืนในพื้นที่เป้าหมาย กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ มีขั้นตอนในการปฏิบัติเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามกันครับ
การลาดตระเวนค้างคืนเป็นการลาดตระเวนระยะไกลโดยมีการค้างคืนในพื้นที่ที่สนใจซึ่งจะต้องปฏิบัติ1หรือ2ครั้งต่อเดือนโดยจะต้องได้รับอนุมัติจากกองกำลังยูนามิดก่อนทุกครั้ง วัตถุประสงค์ของการจัดชุดลาดตระเวนเพื่อคุ้มครองพิทักษ์กำลังพลเจ้าหน้าที่และยุทโธปกรณ์ของยูนามิดให้ปลอดภัยในระหว่างปฏิบัติภารกิจ และเพื่อประเมินสถานการณ์ด้านความปลอดภัยในพื้นที่แสดงกำลังของยูนามิดในพื้นที่รับผิดชอบให้ได้มาซึ่งความเชื่อใจปลูกฝังความเชื่อมั่นให้กับประชาชน การลาดตระเวนค้างคืนคืนนี้เป็นภารกิจของกองร้อยยานยนต์ที่ 2 กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ เมื่อกองร้อยยานยนต์ที่ 2 ได้รับภารกิจการปฏิบัติจะเริ่มตั้งแต่ผู้บังคับชุดลาดตระเวนวางแผนการลาดตระเวนให้สอดคล้องกับภารกิจที่ได้รับ ดำเนินการบรรยายสรุปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์การเดินทางการรักษาความปลอดภัยและอื่นๆให้กับเจ้าหน้าที่ยูนามิดได้ทราบ ระหว่างการเดินทางผู้บังคับชุดลาดตระเวนจะต้องรายงานผ่านจุดตรวจสอบหรือจุด checkpoint และรายงานเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติมายังกองอำนวยการกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ตลอดเส้นทางด้วยเครื่องมือสื่อสารต่างๆ จัดเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลการลาดตระเวนลักษณะภูมิประเทศสำคัญตามเส้นทางการลาดตระเวนและข้อมูลด้านการข่าว ร้อยเอกฉกาจ อาทิตย์ผู้บังคับกองร้อยยานยนต์ที่ 2 ซึ่งร่วมในภารกิจครั้งนี้ได้กล่าวถึงการเดินทางและการปฏิบัติเมื่อขบวนลาดตระเวนเดินทางถึงที่หมายว่า
ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางจากฐานปฏิบัติการมุกจ้ามาถึงที่หมู่บ้าน ดัมบ้านะครับ ซึ่งหมู่บ้านดัมบ้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ทางทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับ เมื่อมาถึงเราก็ได้ประสานงานกับหัวหน้าของชุมชนว่าใน ข้อมูลขั้นต้นประชาชนอยู่กันกี่เผ่านะครับ มีหัวหน้าเป็นใครบ้าง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องประสานกับหัวหน้าพื้นที่และหัวหน้าจิตวิญญาณคือชาไตนะครับ ที่จะได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ หลังจากนั้นเมื่อเราประสานข้อมูลในขั้นต้นเรียบร้อยแล้ว เราจะไปหาพื้นที่พัก บริเวณรอบๆหมู่บ้านแห่งนี้เพื่อที่จะค้างคืนต่อไป
ท่านผู้ชมครับการปฏิบัติขั้นตอนและผลสรุปของการลาดตระเวนค้างคืนในพื้นที่บ้านดัมบ้าในคืนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในตอนต่อไปท่านผู้ชมจะได้ชมขั้นตอนและการปฏิบัติต่างๆในพื้นที่ที่ค้างคืนซึ่งพื้นที่ที่ค้างคืนในคืนนี้เป็นพื้นที่อิทธิพลของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ การปฏิบัติจะเป็นอย่างไรและสุดท้ายแล้วผลที่ได้รับคืออะไรติดตามรับชมได้กับภารกิจการลาดตระเวนค้างคืนของกองร้อยยานยนต์ที่ 2 กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูในตอนต่อไปครับ จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพจ่าสิบเอกคทาเมาอุดม รายงานจากฐานปฏิบัติการมิจ้าเมืองมิจ้าประเทศซูดาน
ช่วงหน้าติดตามความ